สหกรณ์การเกษตรท่าวุ้งจำกัด เป็นสหกรณ์ระดับอำเภอที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ การจัดทำแผนพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจของสถาบันเกษตรกร และแผนบริหารจัดการสินค้าเกษตรในระดับจังหวัดลพบุรี จากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมที่ส่งผลต่อการดำเนินงานของสหกรณ์และสถานภาพการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรท่าวุ้งจำกัด ภายใต้เครื่องมือต่างๆพบว่า สหกรณ์ควรดำเนินธุรกิจเชิงรับและเชิงป้องกัน เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้แก่สมาชิกให้เพิ่มขึ้น โดยสหกรณ์ได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้คือ สมาชิกร่วมมือ สหกรณ์เข้มแข็ง บริการเป็นหนึ่ง เป็นที่พึ่งของสมาชิก ภายใต้พันธกิจหลัก 3 ด้านประกอบด้วย ด้านการพัฒนาองค์กร ด้านการพัฒนาธุรกิจ และด้านการพัฒนาการตลาด แผนพัฒนาองค์กร ในการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดความคล่องตัวและรวดเร็ว ต่อการให้บริการสมาชิกสหกรณ์ในการสร้างมาตรฐานในการดำเนินงาน สหกรณ์ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาในแต่ละด้านดังนี้ แผนการยกระดับมาตรฐานสหกรณ์และยกระดับชั้นสหกรณ์ สหกรณ์ดำเนินการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเกณฑ์การจัดมาตรฐานและยกระดับชั้นสหกรณ์ให้กับคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์กำหนดแนวทางการดำเนินงานให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยจะมีการติดตามประเมินผลทุกระยะ ทบทวน ปรับเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาในแต่ละช่วงเวลา แผนพัฒนาการให้บริการสมาชิก สหกรณ์ดำเนินการปรับลดขั้นตอนทางเดินของเอกสาร งานบริการ พร้อมทั้งจัดระบบการประสานงาน การควบคุม ตรวจสอบ และประเมินผลการปฏิบัติงานที่ชัดเจนเหมาะสม เพื่อปรับปรุงระบบงานให้เอื้อต่อการปฏิบัติงานในทุกแผนก แผนพัฒนาการประชาสัมพันธ์ สหกรณ์ดำเนินการจัดจ้างสถานีวิทยุเผยแพร่งานของสหกรณ์ ปรับปรุงเว็บไซต์ของสหกรณ์ เพื่อประชาสัมพันธ์งานของสหกรณ์ แผนการปรับปรุงภูมิทัศน์ของสหกรณ์ สหกรณ์กำหนดแผนการดำเนินกิจกรรม 5 ส ปรับเปลี่ยนและจัดระเบียบในการแต่งกายของบุคลากรในสหกรณ์ จัดทำป้ายวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ เพื่อเป็นการพัฒนาภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร แผนพัฒนาการเพิ่มศักยภาพของบุคลากร สหกรณ์จัดโครงการฝึกอบรมร่วมกันของบุคลากรทั้ง 3 ฝ่าย เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีของบุคลากร แผนพัฒนาด้านเทคโนโลยี สหกรณ์จะเพิ่มช่องทางการสื่อสารกับสมาชิกสหกรณ์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับสมาชิกสหกรณ์ และเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของสมาชิกให้เพิ่มขึ้น หลากหลายช่องทางในการติดต่อกับสหกรณ์ เช่น LINE Facebook แผนพัฒนาธุรกิจ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ สหกรณ์การเกษตรท่าวุ้งจำกัด ได้กำหนดแผนการดำเนินงานดังนี้ แผนพัฒนาด้านสร้างแรงจูงใจในการมีส่วนร่วมทำธุรกิจของสมาชิก สหกรณ์ดำเนินการสำรวจความต้องการของสมาชิก ในการจัดหาสินค้าคุณภาพดี ราคาเป็นธรรม และตรงกับความต้องการของสมาชิก รวมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วมกันทำธุรกิจของสมาชิก เช่น การแจกของขวัญ การสะสมยอด และการให้รางวัลผู้ที่ทำธุรกิจกับสหกรณ์ตอนสิ้นปี แผนพัฒนาการติดตามเร่งรัดหนี้ค้างจากสมาชิก สหกรณ์เก็บข้อมูลสมาชิกที่มีหนี้ค้างชำระกับสหกรณ์ทุกประเภท วางแผนการออกติดตามเร่งรัดหนี้ค้างจากสมาชิกแต่ละราย ดำเนินการและติดตามประเมินผลในที่ประชุมทุกเดือน รวมทั้งมีการทบทวนปรับปรุงแผนตามความจำเป็นและเหมาะสม แผนพัฒนาศักยภาพการให้บริการ สหกรณ์ดำเนินการฝึกอบรมการเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการแก่บุคลากรของสหกรณ์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ได้รับความรู้และทักษะใหม่ๆ เกี่ยวกับการทำหน้าที่ให้บริการแก่สมาชิก ให้ตรงกับความต้องการของสมาชิกได้ดียิ่งขึ้น แผนพัฒนาการตลาด สหกรณ์การเกษตรท่าวุ้งจำกัด ดำเนินธุรกิจประกอบด้วย ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจรับฝากเงิน ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจแปรรูปข้าวและสัตว์เลี้ยงเพื่อขาย สหกรณ์จึงได้กำหนดแผนพัฒนาการตลาด ดังนี้ แผนขยายตลาดสินค้าของสหกรณ์ ทำการตลาดในเชิงรุก เนื่องด้วยปัจจุบัน ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายของสหกรณ์มีปริมาณธุรกิจลดลง สหกรณ์จึงจำเป็นต้องทำการตลาดในเชิงรุก โดยการขยายจุดจำหน่ายสินค้าของสหกรณ์ โดยจะตั้งที่บ้านประธานกลุ่ม เพื่อเป็นการบริการแก่สมาชิกและบุคคลทั่วไป แผนการขยายตลาดสินค้าสหกรณ์ ผ่านโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ โดยสหกรณ์ยื่นความประสงค์สมัครเข้าร่วมโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อร่วมเป็นร้านในโครงการ เป็นจุดจำหน่ายสินค้าให้กับสมาชิกสหกรณ์และบุคคลทั่วไป ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยคาดว่า ปริมาณธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายของสหกรณ์จะเพิ่มขึ้น